วันนี้นะครับเรามาต่อกันนะครับในส่วนของ พระราชบัญญัติ ระเบียบ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะฮะ วันนี้เรามาต่อในเรายังอยู่ในในส่วนของตัวตัวระเบียบตัวหลักเกณฑ์ตัวกฎหมายในเรื่องของอกกสนะครับอกกสเขตพื้นที่การศึกษานะครับเรายังอยู่ที่อกกสเขตพื้นที่การศึกษานะครับซึ่งก็เดิมเนี่ยเป็นคณะกรรมการเขตพื้นที่การศึกษาแล้วก็มาเป็นกสจกสจก็ยังอยู่นะครับตอนนี้แต่ว่าตัวอกกสเขตพื้นที่การศึกษานั้นจะดูในเรื่องของงานบุคคลนะครับเรามาดูในหมวดที่หนึ่งนะครับจำนวนและองค์ประกอบในข้อสามจำนวนและองค์ประกอบของอกกสเขตพื้นที่การศึกษานะครับจำนวนและองค์ประกอบของคณะอนุกรรมการอกกสเขตพื้นที่การศึกษานะครับให้มีคณะอนุกรรมการอกกสเขตพื้นที่การศึกษาจำนวนกี่คนนะฮะสิบเอ็ดคนต่อหนึ่งคณะซึ่งก็จะประกอบไปด้วยนี่นะครับก็คือวงเล็บหนึ่งประธานอนุกรรมการเนี่ยจำนวนหนึ่งคนก็น่าจะมาจากผู้ทรงคุณวุฒิใช่ไหมครับวงเล็บสองคืออนุกรรมการผู้แทนนะจำนวนสามคนก็ได้แก่ผู้แทนจากกสจ จำนวนหนึ่งคนนายอำเภอหรือผู้แทนจำนวนหนึ่งคนผู้แทนกคศ นะคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยนะฮะกคสจำนวนหนึ่งคนเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสามคนละสามคนนี้มาจากอนุกรรมการผู้แทนจะมีประธานอีกหนึ่งคนบวกกับกลุ่มสามคนแรกนะฮะสามคนกลุ่มแรกก่อนนะฮะกลุ่มอนุกรรมการผู้แทนนะครับมาจากกสจนายอำเภอหรือผู้แทนแล้วก็ผู้แทนกคสนะครับสำหรับถ้าเป็นกทมนะครับถ้าเป็นกทมกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้แทนกสจหนึ่งคนอาจจะมีผู้อำนวยการเขตหรือผู้แทนอันนี้คือผู้อำนวยการเขตคือผู้อำนวยการเขตในในสำนักงานกทมนะครับในกทมนะไม่ใช่ไม่ใช่สำนักงานเขตของสปทเรานะครับไม่ใช่นะฮะเป็นเป็นสำนักงานเขตคือกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาจะเรียกเป็นเขตใช่ไหมครับเขตอะไรเขตบางขุนพรหมเขตพระโขนงเขตอะไรอ่ะเป็นเขตเขตไปเนาะเขตบางรักเขตบางพลัดอะไรต่างๆเหล่านี้นะซึ่งเขาคล้ายๆกับว่าจะไม่มีนายอำเภอใช่ไหมมันจะตรงนี้มันเหมือนกับคล้ายๆกับเป็นตัวแทนของนายอำเภอนะถ้าจังหวัดก็จะเป็นอำเภอใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นผู้แทนมาจากผู้อำนวยการเขตหรือผู้แทนหนึ่งคนแล้วก็ผู้แทนกสเนี่ยจำนวนหนึ่งคนอันนี้เฉพาะกทมนะครับ เฉพาะอกคสเขตที่อยู่ในกทมนะฮะอยู่อยู่ในกทมก็จะตรงนี้นะครับก็จะเป็นผู้อำนวยการเขตหรือผู้แทนต่อมาก็คือในส่วนของอนุกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิกลุ่มที่สองนะก็จะมีจำนวนสามคนนะกลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มอนุกรรมการของผู้แทนใช่ไหมครับคือกสจ นายอำเภอแล้วก็ผู้แทนกกสถ้าเป็นกรุงเทพมหานครก็อะไรฮะกสจผู้อำนวยการเขตหรือผู้แทนแล้วก็ผู้แทนกกสใช่ไหมครับจำนวนสามคนซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็จะต้องมีประสบการณ์ในด้านดังต่อไปนี้ก็คือจะต้องมาจากคนที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ด้านการบริหารงานบุคคลหนึ่งคนนะด้านกฎหมายเนี่ยหนึ่งคนนะด้านการศึกษาหรือด้านอื่นที่เป็นประโยชน์ต่อการบริหารงานบุคคลเนี่ยจำนวนอีกหนึ่งคนเพราะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ฮะสามคนใช่ไหมครับสามคนมาจากคนศึกษานะครับกฎหมายก็ได้นะคนศึกษากฎหมายก็ได้อันนี้คือกลุ่มเรียกว่ากลุ่มที่สองแล้วกันเนาะแต่มันเป็นวงเล็บสามเพราะว่าประธานก็คืออยู่คนเดียวนะมีคนเดียวใช่ไหมครับอันนี้ก็มาดูในกลุ่มที่สามเนาะก็คือวงเล็บสี่เนี่ยอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก็แปลว่ามาจากตัวแทนมาจากข้าราชการครูแล้วก็มาจากบุคลากรทางการศึกษาจำนวนสามคนเช่นเดียวกันนะครับจำนวนสามคนก็มาจากครูหนึ่งคนมาจากผู้บริหารสถานศึกษาหนึ่งคนคำว่าผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยได้ทั้งผอ.ได้ทั้งรองผอ.นะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในทุกๆอกกสเขตก็จะเป็นผอ.เนี่ยนะแต่ไม่ไม่ไม่เห็นมีรองนะฮะแต่จริงๆรองก็ได้นะรองผอ.ก็ได้นะครับรองผอ.โรงเรียนได้อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาก็ต้องให้เกียรติผอ.เนาะนะครับในแต่ละเขตในแต่ละอกกสก็ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวนหนึ่งคนบุคลากรทางการศึกษาอื่นอีกจำนวนหนึ่งคนนะก็อาจจะเป็นศึกษานิเทศหรือกับบุคลากรที่นอกเหนือจากศึกษานิเทศที่อยู่ในมาตราสามสิบแปดคอควายนะครับก็คือบุคลากรทางการศึกษาอื่นอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้ก็จำนวนสามคนเหมือนกันนะครับกลุ่มนี้นะครับต่อมาครับก็จะมีอนุกรรมการและเลขานุการจำนวนหนึ่งคนซึ่งก็เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ผู้นั้นดำรงตำแหน่งอยู่ก็คือผอ.เขตนั่นเองผอ.เขตไหนก็คนนั้นก็เป็นอนุกรรมการและเลขานุการเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่ามันครบสิบเอ็ดคนใช่ไหมครับเพราะว่าในกลุ่มข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก็สามใช่ไหมครับในกลุ่มผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยก็สามในกลุ่มของผู้แทนของเนี่ยนะผู้แทนอนุกรรมการผู้แทนจากกสจในอำเภอกกสนี่อีกสามก็เป็นเป็นเก้า เก้าบวกประธานเป็นสิบบวกกับอนุกรรมการและเลขานุการนะก็เป็นสิบเอ็ดก็เป็นสิบเอ็ดคนพอดีใช่ไหมครับนี่สิบเอ็ดคนนะครับมีผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยก็จะแต่งตั้งข้าราชการในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานั้นนะครับจำนวนอีกไม่เกินสองคนเป็นผู้ช่วยเลขานุการได้นะครับก็เป็นผู้ช่วยผอ.เขตในการดำเนินการนู่นนี่นั่นไปนะครับแต่นี้มันจะมีข้อห้ามที่สำคัญนะครับข้อห้ามที่สำคัญคือห้ามมิให้ผู้ใดดำรงตำแหน่งในอกกสเขตพื้นที่การศึกษานั้นเกินกว่าหนึ่งแห่งนะครับเกินกว่าหนึ่งแห่งก็คือเป็นได้แห่งเดียวเป็นได้แห่งเดียวคือถ้าเป็นสมมติว่าอยู่ในบุรีรัมย์เขตหนึ่งก็เขตหนึ่งที่เดียวจะไปเป็นอะไรล่ะเป็นอกกสเป็นผู้แทนอยู่ในเขตสองเขตสามอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะครับได้เพียงแค่หนึ่งแห่งซึ่งมันจะต่างจากคณะกรรมการสถานศึกษานะครับคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษานั้นสามารถเป็นได้ไม่เกินก็คือหมายถึงว่าเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาเนี่ยได้ไม่เกินสามแห่งนะได้ไม่เกินสามแห่งใช่ไหมครับก็คือสมมติเป็นโรงเรียน A โรงเรียน B โรงเรียน C เนี่ยได้แต่จะมาเป็นโรงเรียนที่สี่คือเป็นโรงเรียน D โรงเรียนที่ห้าที่หกนี่ไม่ได้ได้แค่สามอันนี้จะแตกต่างกันตรงนี้นะครับสำหรับคณะกรรมการสถานศึกษากับอกกสเขตพื้นที่การศึกษาก็จะไม่เกินหนึ่งแห่งนะครับในมาตราที่ยี่สิบสี่นะครับอำนาจและหน้าที่ของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยนะครับเป็นผู้บริหารราชการในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและเป็นผู้บังคับบัญชาบุคลากรในเขตพื้นที่การศึกษาโดยมีอำนาจหน้าที่ดังนี้วงเล็บหนึ่งคือรับผิดชอบการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของอกกสเขตพื้นที่การศึกษาและก็ตามที่ได้รับมอบหมายใช่ไหมครับรับผิดชอบงานการปฏิบัติงานต่างๆวงเล็บสองเสนอแนะการบรรจุแต่งตั้งนะและก็การบริหารงานบุคคลอื่นต่ออกกสเขตพื้นที่การศึกษาครับ เสนอแนะการบรรจุแต่งตั้งได้นะครับวงเล็บสามก็คือพิจารณาเสนอความดีความชอบของบุคลากรที่อยู่ในสำนักงานเขตได้แล้วก็เสนอพิจารณาเสนอความดีความชอบของผู้บริหารในเขตพื้นที่การศึกษานะครับก็คือผอองค์ผอพวกนี้นะครับได้นะฮะวงเล็บสี่จัดทำแผนและก็ส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรในเขตพื้นที่นะครับวงเล็บห้าจัดทำทะเบียนประวัติบุคลากรในเขตพื้นที่การศึกษาทะเบียนประวัติต่างๆเหมือนก็คือกพเจ็ดพวกนั้นแหละฮะวงเล็บหกจัดทำมาตรฐานคุณภาพงานกำหนดภาระงานขั้นต่ำแล้วก็เกณฑ์การประเมินผลงานสำหรับบุคลากรของสำนักงานเขตนะครับก็จัดทำมาตรฐานคุณภาพงานเนาะกำหนดภาระงานขั้นต่ำเกณฑ์การประเมินผลด้วยนะครับวงเล็บเจ็ดประเมินคุณภาพการบริหารงานบุคคลแล้วก็จัดทำรายงานนะครับเสนอต่ออกกสเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อที่จะเสนอนะครับต่อกกสต่อไปแล้วก็วงเล็บแปดนะครับปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายหรือกกสมอบหมายนะครับอันนี้คืออำนาจหน้าที่ของผอ.เขตก็จะเยอะหน่อยนะครับนิดนึงต่อมาครับในส่วนของมาตราที่ ยี่สิบห้า อกกสในส่วนราชการอื่นหมายถึงว่าอกกสที่ไม่ได้อยู่ในสำนักงานเขตนะครับที่เป็นอกสอกกสในส่วนราชการอื่นนะครับก็กกสเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะตั้งอกกส ในส่วนราชการอื่นที่นอกเหนือจากของสบทได้เพื่อที่จะบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในส่วนราชการนั้นกกสก็สามารถตั้งได้นะฮะแล้วก็บทบัญญัติที่อ้างถึงอกกสเขตพื้นที่การศึกษาก็ให้หมายถึงอกกสที่กกสตั้งขึ้นนี้ด้วยเว้นแต่ว่ากกสจะกำหนดเป็นอย่างอื่นพูดง่ายๆว่าอะไรก็ตามที่บัญญัติไว้เกี่ยวกับอกกสเขตพื้นที่การศึกษาตรงนี้ก็ให้หมายถึงอกกสในส่วนราชการอื่นด้วยนะครับตอนนี้ สาสามารถที่จะนำไปใช้กับหน่วยงานการศึกษาอื่นที่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับนะก็คือเป็นอกกสเฉพาะได้นะฮะก็สามารถทำได้กกสสามารถทำได้หากส่วนราชการนั้นมิได้สังกัดในกระทรวงศึกษาธิการกกสก็มีอำนาจในการกำหนดหลักเกณฑ์การบริหารงานบุคคลให้สอดคล้องกับการปฏิบัติราชการของบุคลากรในส่วนราชการนั้นนะครับต่อมาครับในมาตรา ยี่สิบหก อำนาจและหน้าที่ของคณะกรรมการสถานศึกษาเนาะมาดูสิครับคณะกรรมการสถานศึกษามีอำนาจและหน้าที่เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษาดังนี้ก็พูดง่ายๆว่าคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนเราเนี่ยมีอำนาจมีหน้าที่ที่เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลงานบุคคลในสถานศึกษาในอย่างไรวงเล็บหนึ่งก็ต้องกำกับนะไม่ใช่ควบคุมนะกำกับดูแลบริหารงานบุคคลในสถานศึกษาซึ่งต้องให้สอดคล้องกับนโยบายและหลักเกณฑ์ของกกสและอกกสเขตพื้นที่การศึกษากำหนดนะครับสองเสนอความต้องการจำนวนได้อัตราตำแหน่งของบุคลากรในสถานศึกษาได้เพื่อเสนอต่ออกกสเขตพื้นที่การศึกษาต้องการเอกภาษาไทยต้องการครูที่ขาดแคลนต้องการเอกนั้นเอกนี้หรือต้องการครูเพิ่มเพราะว่าขาดแคลนอะไรก็ว่าไปนี่คือการเสนอความต้องการจำนวนและก็อัตรากำลังซึ่งตรงนี้ออกข้อสอบบ่อยนะครับออกข้อสอบก็คือคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยหรือว่าคณะกรรมการสถานศึกษาเนี่ยมีอำนาจหน้าที่เกี่ยวกับอะไรเนี่ยตรงนี้จะออกข้อสอบอยู่เรื่อยนะครับวงเล็บสามคือให้ข้อคิดเห็นเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลให้กับสถานศึกษาต่อผู้บริหารสถานศึกษานะครับวงเล็บสี่คือปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายหรืออกกสเขตพื้นที่การศึกษามอบหมายแล้วก็การประชุมของคณะกรรมการสถานศึกษาให้นำมาตราสิบหกนะครับก็คือการประชุมกกสมาใช้บังคับโดยอนุโลมก็คือการประชุมกกสประชุมอย่างไรการประชุมของคณะกรรมการสถานศึกษาก็ลักษณะเดียวกันต่อมามาตราที่ ยี่สิบเจ็ด อำนาจและหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษานะครับอันนี้ผู้บริหารสถานศึกษาเนาะก็คือผู้บริหารสถานศึกษาตรงนี้แหละก็จะรวมทั้งรองผอ.โรงเรียนนะครับกับผอ.โรงเรียนเพราะว่าเขาใช้คำว่าผู้บริหารสถานศึกษาเพราะนั้นในมาตรา ยี่สิบเจ็ด ของระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจึงหมายถึงรองผอ.โรงเรียนกับผอ.โรงเรียนด้วยนะครับไม่เหมือนกับมาตรา สามสิบเก้า ของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการนะครับอันนั้นเขาจะระบุเลยว่าผู้อำนวยการสถานศึกษาแปลว่าเฉพาะผอ.ไม่เกี่ยวกับรองแต่พอมามาตรา ยี่สิบเจ็ด อันนี้เป็นอำนาจหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษาก็คือทั้งรองผอ.โรงเรียนและผอ.โรงเรียนนะครับซึ่งผู้บริหารสถานศึกษาก็จะเป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาคำถามก็คือรองผอ.โรงเรียนเป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาไหมเป็นมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ครับก็คือวงเล็บหนึ่งควบคุมเห็นไหมครับนี่คือควบคุมแต่คณะกรรมการสถานศึกษาเนี่ยกำกับแต่ผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยควบคุมดูแลการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายและหลักเกณฑ์ของกกสและก็อกกสเขตพื้นที่การศึกษานะครับวงเล็บสองคือพิจารณาเสนอความดีความชอบ บุคลากรที่อยู่ในโรงเรียนอยู่ในสถานศึกษาก็ถึงช่วงเวลาพิจารณาความดีความชอบก็นี่แหละก็ต้องดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ตรงนี้นะในการเสนอความดีความชอบของบุคลากรในสถานศึกษาเพื่อส่งให้กับอกสเขตพื้นที่การศึกษาพิจารณาต่อไปใช่ไหมครับวงเล็บสามคือส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของบุคลากรในสถานศึกษาก็ให้คุณครูให้ข้าราชการให้คุณครูให้บุคลากรที่อยู่ในโรงเรียนอยู่ในสถานศึกษาเนี่ยได้รับการไปอบรมบ้างไปพัฒนาไปสัมมนาไปพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับวงเล็บสี่จัดทำมาตรฐานแล้วก็ภาระงานสำหรับบุคลากรในสถานศึกษาก็จัดทำมาตรฐานทำภาระงานต่างๆว่าครูคนนั้นจะต้องทำอะไรครูคนนี้ทำอะไรนะครับเป็นคำสั่งในโรงเรียนสำหรับบุคลากรในสถานศึกษานะครับวงเล็บห้าประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานก็ประเมินผลใครล่ะประเมินผลการปฏิบัติงานของใครที่เป็นไปตามมาตรฐานก็คือบุคลากรที่อยู่ในสถานศึกษานั่นแหละเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะได้เสนออกกสเขตพื้นที่การศึกษานะครับในการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนเลื่อนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับและวงเล็บหกคือปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่กฎหมายหรืออกกสเขตพื้นที่การศึกษาหรือคณะกรรมการสถานศึกษามอบหมายอันนี้คืออำนาจหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษาก็คือทั้งรองผอ.และก็ผอ.โรงเรียนนะครับอันนี้ออกข้อสอบนะฮะถ้าสอบรองหรือสอบผอ.เนี่ยมาตรายี่สิบเจ็ดเนี่ยออกข้อสอบทุกครั้งต่อมามาตราที่ยี่สิบแปดผู้บริหารหน่วยงานการศึกษาที่เรียกชื่ออย่างอื่นก็คือผู้บริหารหน่วยงานการศึกษาที่เรียกชื่ออย่างอื่นตามที่กกสกำหนดก็เป็นผู้บังคับบัญชาและเป็นผู้บริหารหน่วยงานนั้นโดยให้นำมาตรายี่สิบเจ็ดก็คืออำนาจหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยมาใช้บังคับอนุโลมได้ก็คืออะไรก็ตามที่เป็นผู้บริหารหน่วยงานการศึกษาที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่ไม่ใช่สถานศึกษาที่ไม่ใช่โรงเรียนอะไรเงี้ยนะฮะอาจจะเป็นหน่วยงานการศึกษาอื่นที่เรียกชื่ออย่างอื่นนะครับก็ให้นำมาตรายี่สิบเจ็ดก็คืออำนาจหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยมาใช้บังคับได้โดยอนุโลมตรงนี้นะฮะคราวนี้เรามาเข้าสู่หมวดสองบททั่วไปนะครับก็คือในมาตราที่ยี่สิบเก้านะครับหลักการดำเนินการตามพระราชบัญญัตินี้นะฮะระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยการดำเนินการตามพระราชบัญญัตินี้ให้เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีโดยยึดถือระบบคุณธรรมความเสมอภาคระหว่างบุคคลแล้วก็หลักการที่ได้รับการปฏิบัติและการคุ้มครองสิทธิอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นถามว่าข้อสอบออกไหมออกตรงนี้นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าในระเบียบในพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานั้นเป็นการดำเนินการตามข้อใดก็คือตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีเนี่ยนะครับนี่ประเด็นที่หนึ่งโดยยึดอะไรครับยึดถืออะไรเป็นอันดับแรกยึดถือระบบคุณธรรมอันนี้ก็ข้อสอบอันดับแรกคือให้ดูก่อนนะครับการดำเนินการให้เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีแต่ถ้าเขาถามว่าแล้วยึดถืออะไรเป็นอันดับแรกหรือระบบอะไรเป็นอันดับแรกก็คือคุณธรรมก่อนเห็นไหมครับคุณธรรมมาก่อนความเสมอภาคระหว่างบุคคลแล้วก็หลักการที่ได้รับการปฏิบัติหรือคุ้มครองสิทธิอย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันนะครับคราวนี้ห้ามการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมเพราะเหตุแห่งความแตกต่างในเรื่องของถิ่นกำเนิดเชื้อชาติภาษาเพศอายุสภาพทางกายหรือสุขภาพสถานะของบุคคลฐานะทางเศรษฐกิจหรือสังคมความเชื่อทางศาสนา การศึกษาอบรมหรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันในเรื่องในเรื่องอื่นๆอันนี้คือห้ามเป็นการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมว่าเขาเป็นเป็นเพศหญิงเพศชายเขาเป็นเพศทางเลือกนะเป็น แอล จี บี ที อะไรพวกเนี้ยนะหรือว่าเขาพูดภาษาท้องถิ่นหรือพูดภาษาชาติอื่นอะไรเงี้ยนะแต่เขาเป็นคนไทยอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เชื้อชาติก็ห้ามเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมนะครับต่อมาครับในมาตราที่ สามสิบ มาตรา สามสิบเนี่ยออกข้อสอบทุกครั้งก็คือมันเป็นเรื่องของคุณสมบัติทั่วไปของผู้เข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก็คือพูดง่ายๆว่าผมต้องอธิบายตรงนี้ก่อนนะว่าในเรื่องของมาตรา สามสิบเนี่ยเราต้องแยกออกสองส่วนก่อนในส่วนที่หนึ่งคือคนที่ยังไม่ยังไม่มาเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาแต่จะเข้ามาเป็นก็ต้องมีคุณสมบัติในมาตรา สามสิบ นี้ถึงจะได้เป็นถ้าไม่มีคุณสมบัตินี้ก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้กับกรณีที่สองในส่วนที่สองคือคนที่เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วแล้วขาดคุณสมบัติตรงนี้ไปในมาตรา สามสิบ ไปเพราะฉะนั้นถ้าขาดคุณสมบัติตามมาตรา สามสิบ ไปเนี่ยก็ต้องออกจากราชการนะครับออกจากราชการทีนี้เดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้ก่อนนะผมอธิบายตรงนี้มาตรงนี้ก็คือคำว่าการออกจากราชการอะไรพวกนี้ให้เราจำหลักๆมันก็คืออย่างนี้การออกจากราชการเนาะการออกจากราชการหนึ่งก็คือตัวนี้นะฮะตัวนี้ตุ๋ยใช่ไหมฮะสองก็คืออะไรฮะก็คือเกษียณใช่ไหมครับอ่าส่วนใหญ่ก็คือเกษียณใช่ไหมฮะแต่ทีนี้มันจะมีคือการออกจากราชการเนี่ยหลักๆอยากให้แยกประเภทนี้ก่อนก็คือหนึ่งลาออกเองนะครับลาออกถูกหวยสิบสองล้านลาออกอันนี้คือลาออกจากราชการไปสองก็คือให้ออกให้ออกนะครับให้ออกก็คือผู้มีอำนาจตามมาตราห้าสิบสามหรือผู้มีอำนาจในการให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานี่ให้ออกนะครับสามก็คือปลดออกอันนี้คือปลดออกก็คือเป็นวินัยใช่ไหมครับเนาะแล้วอันที่สี่คือไล่ออกนี่นะเพราะนั้นเราต้องดูประเด็นตรงนี้ดีๆก็คือไอ้ปลดออกกับไล่ออกเนี่ยมันเป็นวินัยนะครับเป็นวินัยร้ายแรงถูกไหมฮะเป็นวินัยร้ายแรงแต่ว่าลาออกเนี่ยโอเคเราเข้าใจแล้วเนาะลาออกคือลาออกเองนะครับถูกหวยสิบสองล้านแล้วก็ไม่อยากอยู่แล้วก็ลาออกไปปกติซึ่งก็หลักเกณฑ์ของการลาออกก็จะมีอีกใช่ไหมส่วนให้ออกเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งก็คือขาดคุณสมบัตินะครับขาดคุณสมบัติตามมาตราสามสิบนี่แหละที่ผมจะโยงมาตรงนี้นะครับว่าที่มันแบ่งออกเป็นสองส่วนคือในส่วนที่เอ่อยังไม่ได้มาเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอ่ะอันนี้พอจะเข้ามาเป็นแต่ขาดคุณสมบัติก็เป็นไม่ได้กับในส่วนหนึ่งที่เป็นแล้วเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาแล้วแต่ขาดคุณสมบัติตามมาตราสามสิบไปก็ต้องให้ออกอ่ะทีนี้มาดูแล้วมาตราสามสิบเนี่ยนะที่ออกข้อสอบบ่อยๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็คือภายใต้บังคับกฎหมายว่าด้วยสภาครูและบุคลากรทางการศึกษานี่นะครับผู้ซึ่งจะเข้ามารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้เนี่ยต้องมีคุณสมบัติทั่วไปดังต่อไปนี้นะครับก็คือวงเล็บหนึ่งต้องมีสัญชาติไทยอ่ะตอนนี้บางคนก็จะถามว่ากรณีที่เป็น กรณีที่เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอยู่แล้วแล้วไม่มีสัญชาติไทยมีด้วยเหรอมีนะครับมีบางคนอาจจะได้สามีฝรั่งชาวต่างประเทศแล้วย้ายสัญชาติโอนสัญชาติเปลี่ยนสัญชาติจากสัญชาติไทยไปเป็นสัญชาติตามสามีอ่านี่ก็ขาดคุณสมบัติแล้วใช่ไหมเพราะว่าข้าราชการครูบางคนก็อาจจะได้สามีที่เป็นชาวต่างประเทศก็ได้นะครับมันก็ไม่ผิดอะไรใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ขาดคุณสมบัติก็ต้องให้ออกไปถ้าเกิดว่าเออไม่ได้เป็นสัญชาติไทยแล้วเงี้ยฮะอ่าวงเล็บสองคือมีอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์อ่าคราวนี้พออายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์เนี่ยต้องแยกออกเป็นสองประเด็นอีกอ่าเป็นสองประเด็นคือประเด็นของคำว่าข้าราชการครูกับคำว่าบุคลากรทางการศึกษาต้องแยกออกเป็นสอง สองประเด็นนี้ซึ่งอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์เป็นข้าราชการครูได้ไหมไม่ได้เป็นไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะการจะเป็นข้าราชการครูต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพถูกไหมครับจะต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพซึ่งใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนั้นก็จะอยู่ในส่วนของอะไรฮะในส่วนของพรบสภาครูซึ่งจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีบริบูรณ์ถูกไหมครับนี่ยี่สิบปีบริบูรณ์นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นต้องแยกตรงนี้ออกก่อนส่วนบุคลากรทางการศึกษาไม่ต้องมีใบประกอบใช่ไหมครับไม่ต้องมีใบประกอบเดี๋ยวไปกากบาทไว้อ่ะอันนี้ไม่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพเขาก็สามารถที่จะทำงานในสำนักงานเขตหรือทำงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับจะต้องมามาสอนมาอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะเป็นบุคลากรทางการศึกษาได้ในกรณีที่อายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีก็คือยังไม่ถึงยี่สิบอาจจะสิบแปดปีบริบูรณ์พอดีสิบแปด สิบเก้าเนี่ยก็สามารถเป็นบุคลากรทางการศึกษาได้ซึ่งไม่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพนะครับตรงนี้เนาะเพราะฉะนั้นต้องแยกการให้ออกตรงนี้นะครับวงเล็บสามเป็นผู้เลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยอ่าใครที่ไม่เลื่อมใสในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็จะขาดคุณสมบัติตามมาตราสามสิบนะครับวงเล็บสี่ไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นอ่าเป็นนายกอบตอยู่เป็นนายกเทศมนตรีอยู่นะหรือจะเป็นสจสสอะไรเงี้ยแล้วจะมาเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางทางการศึกษาได้ไหมไม่ได้สมมติว่าเป็นอบตอยู่เงี้ยก็ไม่ได้นะครับจะมาเป็นข้าราชการครูก็ไม่ได้ถ้าอยากเป็นสมมติว่าอบตเป็นอบตแล้วไปสอบครูผู้ช่วยได้จะมาเป็นครูก็ต้องไปลาออกจากอบตก่อนถึงจะมาเป็นนะครับถึงจะมาเป็นข้าราชการครูได้เนาะเพราะนั้นก็ไปลาออกก่อนซะนะครับไม่งั้นมันจะขาดคุณสมบัติตามมาตราสามสิบวงเล็บห้าไม่เป็นคนไร้ความสามารถหรือว่าจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบหรือเป็นโรคตามที่กำหนดในกฎกกสอ่ะคราวนี้โรคในกฎกกสมีด้วยกันห้าโรคถูกไหมครับอ่ะก็คือโรคที่หนึ่งคือโรคเรื้อนในระยะติดต่อหรือปรากฏอาการเป็นที่น่ารังเกียจต่อสังคมนะฮะนี่คือโรคเรื้อนที่สองคือวัณโรคในระยะติดต่อสามคือโรคเท้าช้างที่ปรากฏอาการเป็นที่น่ารังเกียจต่อสังคมเนี่ยฮะโรคที่สี่คือติดยาเสพติดให้โทษแล้วก็โรคที่ห้าคือพิษสุราเรื้อรังคือห้าโรคตามกฎกกสนะตรงนั้นถ้าไม่ใช่ห้าโรคนี้ก็ไม่เป็นไรก็มาเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้นะครับจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่แต่อย่าให้มาเป็นห้าโรคนี้ก็แล้วกันนะครับโอเคเนาะต่อมามาดูคุณสมบัติที่หกนะครับวงเล็บหกไม่เป็นผู้อยู่ในระหว่างถูกสั่งพักราชการนะครับถูกสั่งพักราชการก็เนี่ยขาดคุณสมบัติแล้วนะครับนี่ถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนอันนี้ก็ขาดคุณสมบัติแล้วนะครับหรือถูกสั่งพักหรือเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพนะก็คือ ถูกสั่งพักใบอนุญาตประกอบวิชาชีพถูกเพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพอันนี้ก็ขาดคุณสมบัติแล้วนะครับวงเล็บเจ็ดไม่เป็นผู้บกพร่องในศีลธรรมอันดีสำหรับการเป็นผู้ประกอบวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษาก็อย่าบกพร่องในเรื่องของศีลธรรมอันดีแล้วกันวงเล็บแปดคือไม่เป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองหรือเจ้าหน้าที่ในพรรคการเมืองอันนี้ก็ไม่ได้แต่เป็นสมาชิกได้ไหมได้นะครับเป็นสมาชิกได้เพราะว่าเราชอบพรรคเนี้ยเราอยากเป็นสมาชิกพรรคเนี้ยได้แต่เราจะไปเป็นสมมุติเราเป็นสมาชิกแล้วเราจะไปเป็นเจ้าหน้าที่การเงินเจ้าหน้าที่ธุรการเจ้าหน้าที่นู่นนี่นั่นให้กับพรรคเนี่ยไม่ได้แล้วไปเป็นกรรมการบริหารพรรคอีกก็ไม่ได้นะวงเล็บเก้านะครับมาดูนะครับวงเล็บเก้าคือไม่เป็นบุคคลล้มละลายอ่าตัวนี้แหละไอ้บุคคลล้มละลายเนี่ยก็คือก็คือเดิมเนี่ยนะครับบุคคลล้มละลายเนี่ยศาลจะต้องสั่งให้เป็นบุคคลล้มละลายถูกไหมครับให้เป็นบุคคลล้มละลายตอนนี้คำว่าศาลสั่งให้เป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยก็ประมาณว่าจะต้องมีหนี้สินเนี่ยนะครับจะต้องมีหนี้เกินกว่าหนึ่งล้านบาทขึ้นไปโดยไม่สามารถชดใช้เจ้าหนี้ได้อะไรเงี้ยนะประมาณนี้นะโดยไม่สามารถชดใช้เจ้าหนี้ได้คำว่าเกินหนึ่งล้านบาทหมายความว่าหนึ่งล้านกับอีกหนึ่งบาทนะครับแต่ถ้าหนึ่งล้านพอดีเนี่ยศาลไม่สามารถที่จะสั่งเป็นบุคคลล้มละลายได้ท่านลองสังเกตดีว่าอย่างสหกรณ์เนี่ยเห็นไหมฮะอย่างสหกรณ์เนี่ยสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยนะครับเวลากู้สหกรณ์เนี่ยกู้หนึ่งกู้ล้านละคนค้ำตัวทีนะถ้ากู้เนี่ยคนค้ำเนี่ยเขาจะค้ำล้านละคนล้านละหนึ่งคนล้านละหนึ่งคนก็คือพูดง่ายๆว่าคนค้ำก็จะได้รับผิดชอบอย่างละครึ่งของคนกู้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนค้ำกับคนกู้เนี่ยรับผิดชอบกันคนละครึ่งใช่ไหมครับก็คือ ห้าแสน กับ ห้าแสน สมมติล้านหนึ่งไงล้านละหนึ่งคนก็ ห้าแสน กับ ห้าแสนเงี้ยก็แปลว่าไอ้คนกู้เนี่ยสมมติเบี้ยวหรืออะไรหรือไม่ชดใช้หรือไม่อะไรเนี่ยก็แค่ ห้าแสนอ่ะมันก็ทำให้ไม่ผิดคุณสมบัติเพราะว่ามันไม่เกินล้านไงมันไม่เกินล้านเขาถึงคือหมายถึงว่าเขาก็เลยมีคนค้ำไว้ให้มารับผิดชอบช่วยนะอาจจะคนละครึ่งครึ่งกันอย่างเงี้ยนะครับโอเคเนาะนะครับเพราะนั้นนี่คือจะต้องไม่เป็นบุคคลล้มละลายแต่บางทีโจทย์หรือตัวเลือกเนี่ยก็อาจจะใช้คำว่าหนี้สินล้นพ้นตัวอะไรเงี้ยอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ขาดคุณสมบัตินะครับไอ้หนี้สินล้นพ้นตัวเนี่ยมันจะแปลความหมายว่ายังไงแหละไอ้หนี้สินล้นพ้นตัวเนี่ยบางคนหนี้สินล้นพ้นตัวแต่ละคนมันไม่เท่ากันใช่ไหมฮะมันไม่เท่ากันเอาเป็นว่าใช้คำว่านะให้ใช้คำว่าไม่เป็นบุคคลล้มละลายก็พอนะครับมาดูในคุณสมบัติข้อที่สิบไม่เป็นผู้เคยต้องโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกเว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษถ้าโดนจำคุกก็จบเลยฮะนะจำคุกก็จบเกมเลยก็ขาดคุณสมบัติแน่นอนยกเว้นว่าเป็นโทษที่โดยประมาทหรือความผิดลหุโทษอ้าวแล้วมันแค่ไหนล่ะโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทอ่าอันนี้ถ้าไม่เกินนี้จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทถ้าไม่เกินนี้ก็เป็นความผิดลหุโทษนะเป็นความผิดลหุโทษอย่างสมมุติว่าเราขับรถมอเตอร์ไซค์ไปนะเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะเป็นครูนี่แหละไม่ใส่หมวกกันน็อกขับรถไปตำรวจจับที่ไม่ใส่หมวกกันน็อกปรับเท่าไหร่ปรับสี่ร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยก็แล้วแต่สมมติปรับสี่ร้อยถามว่าสี่ร้อยมันเกิน หนึ่งหมื่น ไหมก็ไม่เกินก็เป็นแค่ความผิดลหุโทษอย่างเงี้ยครู ไปกินเหล้าที่อะไรอะที่ผับที่บาร์ที่สถานที่อะไรกันละเมาเมาแล้วก็ทะเลาะวิวาทถูกจับโดนจำคุกเจ็ดวันโดนจำคุกเจ็ดวันอ่าเจ็ดวันนี่เกินเดือนไหมครับไม่เกินไม่เกินก็เป็นความผิดลหุโทษก็ไม่ได้ขาดคุณสมบัติอะไรนะครับมาดูข้อสิบเอ็ดนะครับไม่เป็นผู้เคยถูกลงโทษให้ออกปลดออกหรือไล่ออกจากรัฐวิสาหกิจนะก็คือทำงานรัฐวิสาหกิจโดนไล่ออกมาโดนปลดออกมาโดนให้ออกมาแล้วจะมาสมัครเป็นข้าราชมาสอบเป็นข้าราชการครูเป็นครูผู้ช่วยหรือเป็นบุคลากรทางการศึกษาในสำนักงานเขตอันนี้ไม่ได้ขาดคุณสมบัติเลยอ่าหรือว่าองค์การมหาชนอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะครับหรือหน่วยงานอื่นของรัฐหรือองค์การระหว่างประเทศก็โดนให้ออกมาโดนปลดออกไล่ออกมาจะมาเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยไม่ได้นะครับต่อมาข้อสิบสองนะครับไม่เป็นผู้เคยถูกลงโทษให้ออกปลดออกหรือไล่ออกเพราะกระทำความผิดวินัยตามพระราชบัญญัตินี้หรือตามกฎหมายอื่นอ่ะโดนวินัยอ่ะโดนวินัยก็คืออาจจะโดนให้ออกโดนปลดออกหรือไล่ออกนะครับแต่ให้ออกเนี่ยไม่ใช่วินัยไอ้ปลดออกไล่ออกเนี่ยเป็นวินัยอ่าส่วนให้ออกเนี่ยมันมีหลายกรณีอย่างอ่าก็คืออย่างเช่นถูกพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตซึ่งจะต้องหาตำแหน่งอื่นที่ไม่ต้องมีใบประกอบซึ่งต้องหาภายในสามสิบวันถ้าไม่มีก็ต้องให้ออกคือให้ออกเพราะว่าโดนพักใช้หรือเพิกถอนหรือหย่อนหย่อนสมรรถภาพด้านการปฏิบัติงานหย่อนสมรรถภาพด้านการปฏิบัติงานถ้าหย่อนสมรรถภาพด้านการปฏิบัติงานเนี่ยอันดับแรกเลยคือเขาไม่ให้ออกทันทีเขาจะให้ไปอบรมพัฒนาก่อนไปอบรมพัฒนาก่อนเมื่อกลับมาก็ยังหย่อนสมรรถภาพในเรื่องของการปฏิบัติงานอีกอันนี้ก็จะ step ต่อมาก็คืออบรมกลับไปแล้วต่อมาก็คือไม่เลื่อนเงินเดือนนะไม่เลื่อนเงินเดือนแต่พอไม่เลื่อนเงินเดือนก็ยังหย่อนสมรรถภาพในด้านการปฏิบัติงานอีกก็คราวนี้แหละก็คือถึงจะให้ออกได้นะถึงจะให้ออกนะครับถึงจะให้ออกเนาะส่วนปลดออกไล่ออกนั้นก็เป็นเรื่องของวินัยร้ายแรงซึ่งเราค่อยว่านะครับต่อมาก็คือในข้อสิบสามนะครับก็คือไม่เป็นผู้เคยกระทำการทุจริตในการสอบเข้ารับราชการหรือเข้าปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐไม่ได้เลยนะครับไปทุจริตในการสอบเข้ารับราชการอะไรก็แล้วแต่แล้วปรากฏว่าถูกจับได้ถูกขึ้นบัญชีว่าเป็นผู้ทุจริตเนี่ยในการสอบเนี่ยหมดสิทธิ์เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทางการศึกษาตลอดชีวิตเลยนะครับถ้ามีประวัติแล้วก็จบเลยครับอันนี้คือคุณสมบัติทั่วไปของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในมาตราสามสิบอันนี้ท่านต้องไปเน้นย้ำซ้ำทวนดีๆนะครับโอเคเนาะต่อมาเรามาดูในมาตราที่สามสิบเอ็ดในเรื่องของอัตราเงินเดือนเงินวิทยาฐานะและเงินประจำตำแหน่งนะครับอัตราเงินเดือนเงินวิทยาฐานะและเงินประจำตำแหน่งนะครับให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยเงินเดือนเงินวิทยาฐานะและเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะฮะส่วนอัตราเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งสำหรับบุคลากรทางการศึกษาตามมาตราสามสิบแปดคควายวงเล็บสองวงเล็บสองคือบุคลากรที่ที่ทำหน้าที่อื่นนะครับที่ไม่ใช่ศึกษานิเทศที่ทำหน้าที่อื่นที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนอะไรเงี้ยนะจากการศึกษาเนี่ยนะฮะอย่างเช่นธุรการเนี่ยก็คือมาตราสามสิบแปดคควายวงเล็บสองนักการภารโรงเนี่ยก็ใช่ให้นำบัญชีอัตราเงินเดือนและก็เงินประจำตำแหน่งสำหรับข้าราชการพลเรือนมาใช้บังคับโดยอนุโลมพูดง่ายๆว่าให้เอาเรื่องของข้าราชการพลเรือนไม่ว่าจะเป็นอัตราเงินเดือนหรือเงินประจำตำแหน่งเนี่ยของข้าราชการพลเรือนเนี่ยมาใช้กับบุคลากรตามมาตราสามสิบแปดคควายวงเล็บสองนะครับส่วนเงินวิทยาฐานะและเงินประจำตำแหน่งนะครับไม่ถือเป็นเงินเดือนนะครับไม่ถือเป็นเงินเดือนเงินวิทยาฐานะและเงินประจำตำแหน่งไม่ถือเป็นเงินเดือนต่อมาครับใน มาตราที่สามสิบสองการออมทรัพย์และการจัดสวัสดิการนะครับคณะรัฐมนตรีอาจวางระเบียบให้กระทรวงการคลังหักเงินเดือนเป็นเงินสะสมโดยไม่คิดดอกเบี้ยไม่ต่ำกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำของธนาคารพาณิชย์เงินสะสมและเงินดอกเบี้ยจะจ่ายคืนหรือให้กู้ยืมเพื่อดำเนินการตามโครงการสวัสดิการตามระเบียบที่กระทรวงกำหนดโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีนะครับครม.นะฮะมาตราสามสิบสามเงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยอาจจะได้รับเงินเพิ่มสำหรับตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษนะครับตามระเบียบที่กกสกำหนดโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีอย่างเช่นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ก็จะได้มีเงินเพิ่มพิเศษสำหรับตำแหน่งที่มีเหตุพิเศษอะไรต่างๆเหล่านี้เนาะนะครับต่อมามาตราที่สามสิบสี่เงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราวนะครับเงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราวข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับอาจได้รับเงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราวตามภาวะทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกานะครับซึ่งเมื่อก่อนเราเคยมีเคยได้บ้างเนาะรู้สึกจำได้ว่านานแล้วปีสี่ สี่ ห้า สี่ หกหรืออะไรประมาณนี้แหละครับที่เคยได้เหมือนจำได้ว่าเหมือนเป็นโบนัสพิเศษอะไรตอนนั้นจำไม่ได้นะฮะต่อมาครับในมาตราที่สามสิบห้าวันเวลาทำงานวันหยุดทำงานและการลาหยุดราชการนี่นะครับวันเวลาทำงานวันหยุดราชการตามประเพณีวันหยุดราชการประจำปีและวันลาหยุดราชการให้เป็นไปตามอะไรฮะกกสกำหนดอันนี้เคยออกข้อสอบไหมเคยนะครับเคยส่วนกรณีที่กกสยังมิได้กำหนดก็ให้นำหลักเกณฑ์ที่ไม่ได้ที่กกสไม่ได้กำหนดนั้นมาใช้กับข้าราชการพลเรือนก็คือข้าราชการพลเรือนเขากำหนดไว้ยังไงก็เอามาใช้ถ้ากรณีที่กกสไม่ได้กำหนดมาใช้บังคับโดยอนุโลมนะครับต่อมามาตราที่สามสิบหกนะครับเครื่องแบบและการแต่งเครื่องแบบเครื่องแบบและการแต่งเครื่องแบบให้เป็นไปตามกฎหมายหรือระเบียบว่าด้วยการนั้นครับก็คือกกสกำหนดยังไงก็ตามนั้นแหละนะฮะมาตราสามสิบเจ็ดบำเหน็จบำนาญนะครับบำเหน็จบำนาญก็คือให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการนั้นเช่นเดียวกันตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้ออกข้อสอบเราไว้ตรงนี้เท่านี้นะครับ